นิทานอีสปเรื่อง สุนัขจรจัดในรางหญ้า สุนัขจรจัดตัวหนึ่งเดินเร่ร่อนมาอย่างเหน็ดเหนื่อย หลังจากทั้งวันมันแทบไม่ได้หาของกินเลย เมื่อเดินมาถึงคอกสัตว์แห่งหนึ่ง มันเห็นรางหญ้าใหญ่เต็มไปด้วยหญ้าแห้งใหม่ๆ ที่ชาวนาเพิ่งตัดมาเก็บไว้ให้วัว โอ้ ที่นี่น่าจะนุ่มสบายดีจริงๆ เจ้าสุนัขพึมพำ ก่อนจะกระโดดขึ้นไปบนรางหญ้า แล้วขดตัวลงนอนอย่างสบายใจ ราวกับเป็นที่นอนของมันเอง ไม่นานมันก็เผลอหลับไป ตกเย็น วัวเจ้าของคอกกลับมาจากการทำงานทั้งวัน มันเดินเข้ามาอย่างอ่อนล้าและหิวโหย เมื่อมาถึงรางหญ้า วัวก็ต้องประหลาดใจที่เห็นสุนัขจรจัดนอนขวางอยู่ เจ้าสุนัขลุกออกไปเดี๋ยวนี้ นี่เป็นรางของข้า ข้าทำงานมาทั้งวัน เหนื่อยและหิวมากแล้ว วัวพูดด้วยเสียงอ่อนแรง สุนัขสะดุ้งตื่นขึ้น มันมองวัวตาขวางแล้วตอบว่า ข้าไม่สนหรอก ถึงข้าจะกินหญ้าไม่ได้ แต่ถ้าข้าจะไม่มีอะไรเป็นของข้า เจ้าก็อย่าหวังจะได้กินเช่นกัน วัวตกใจเล็กน้อยที่ได้ยินคำพูดนั้น แล้วจึงพูดต่ออย่างใจเย็นว่า เจ้าสุนัข เจ้ากินหญ้าไม่ได้อยู่แล้ว แต่ถ้าเจ้าไม่ยอมให้ข้ากิน ข้าก็จะอ่อนแรงลง แล้ววันต่อไปจะมีใครเอาอาหารมาไว้ในคอกนี้อีก เจ้าจะอยู่อย่างไรเล่า แต่สุนัขก็ไม่ฟัง มันหันหน้าหนีแล้วเห่าเสียงดัง ขู่ให้วัวถอยออกไป ออกไปให้พ้น ถ้าข้าไม่ได้กินอะไร ใครหน้าไหนก็ไม่ต้องได้กินเช่นกัน ฮ่องฮ่อง เมื่อเจ้าวัวได้เห็นเช่นนั้น ก็ต้องถอยออกจากรางหญ้าของตน และคืนนั้นทั้งหมาจรจัดและวัวเจ้าของคอกก็ไม่ได้กินอะไรเลย เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความเห็นแก่ตัวและการไม่แบ่งปันสิ่งที่มี ไม่เพียงทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน แต่ยังอาจย้อนกลับมาทำให้ตัวเราเองลำบากในที่สุด หากใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ช่อง mamemi และมิ้มก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ